สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาภผลพูนทวี ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 4 6 8 ชุด 2 ตัว 4 3 4 5 4 7 6 3 6 5 6 7 8 3 8 5 8 7 ในงวดวันที่ 1 มีนาคม เลขเด่น 3 เข้าหลัก 10 บนหลักหน่วยล่าง 7 เข้าหลัก 10 ล่าง เลข 8 ทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่น 3 5 เลขชุด 2 ตัว 3 1 5 1 3 2 5 2 3 4 5 4 3 6 5 6 3 7 5 7 3 8 5 8 3 9 5 9 3 0 5 0 โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 มีนาคม ให้เลขเด่นบน 3 9 ชุด 2 ตัว 3 0 3 2 3 6 3 8 9 0 9 2 9 6 9 8 ชุด 3 ตัว 5 3 2 1 3 8 4 9 2 0 9 8 ระวังชุดเบิ้ล 3 3 9 9 ล่างให้เด่น 1 กับ 7 ชุด 2 ตัว 1 3 1 4 1 5 1 8 7 3 7 4 7 5 7 8 ระวังเบิ้ล 1 1 7 7 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ